รอดปาฏิหาริย์3นักท่องเที่ยวขับรถพุ่งตกเหวลึก 200 เมตร ใกล้จุดชมวิวภูทับเบิก คอหวยแห่ส่องเลขทะเบียนรถ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ คนก็ชอบเดินทางออกไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดนะคะ มีรถนักท่องเที่ยวนะคะ พุ่งตกเหว ความลึก 200 เมตรเลยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นอะไรเลยนะคะ บาดเจ็บเพียงเล็กน้อยนะคะ รอดตายอย่างปาฏิหาริย์นะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ อาสากู้ภัยสว่างมงคลศรัทธาธรรมนะคะ ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์นักท่องเที่ยวตกเหวลึกประมาณ 200 เมตร ที่บริเวณไร่ริมผาใกล้กับจุดสูงสุดและจุดชมวิวของภูทับเบิก แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เบื้องต้นมีผู้ติดอยู่ในรถ 3 รายนะคะ เจ้าหน้าที่จึงรุดเดินทางไปให้การช่วยเหลือนะคะ โดยจุดเกิดเหตุดังกล่าวนะคะ อยู่บริเวณหน้าผาสูงชันลึกประมาณ 200 เมตร ทำให้การช่วยเหลือเป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะ เพราะนอกจากจะมี หน้าผาที่สูงชันแล้วนะคะ ยังมืดสนิทอีกด้วยนะคะ สภาพอากาศยังมีหมอกลงหนาจัดอีกต่างหากนะคะ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2563 นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ชาวบ้านและอาสากู้ภัยสว่างมงคลศรัทธาธรรมนะคะ ก็ได้ช่วยกันนำนักท่องเที่ยวขึ้นมาได้ทั้ง 3 คนเลยนะคะ และก็ นำส่งโรงพยาบาลพระยุพราชลมเก่า 2 รายนะคะ ส่วนอีก 1 รายไม่ประสงค์จะไปโรงพยาบาลนะคะ เนื่องจากได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ จากการสอบถามเบื้องต้นนะคะ ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ 3 รายนะคะ เป็น ชาย 2 รายนะคะ หญิง 1 รายนะคะ ทั้งหมดเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากจังหวัดนครปฐมนะคะ ได้เดินทางมาท่องเที่ยวที่ภูทับเบิกด้วยรถกระบะส่วนตัวนะคะ ยี่ห้อฟอร์ดนะคะ และก็กำลังจะเข้าที่พักอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะคะ แต่ขณะที่รถกำลังลงเนินเขาอยู่นั้นปรากฏว่าเบรกได้เกิดมีปัญหาขึ้นจนทำให้เบรกไม่อยู่นะคะ รถจึงไหลลงเนินอย่างรวดเร็วนะคะ รถยนต์ได้ไปชนกับบ้านพักจนห้องน้ำพังเสียหายนะคะ และก็ทะลุลงไปในเหวลึกนะคะ แต่ในที่สุดโชคดีที่ทั้งหมดได้รับการช่วยเหลือและปลอดภัยกันทุกคนนะคะ แน่นอนนะคะ เรื่องแปลกอย่างนี้บรรดาคอหวยก็ไม่พลาดที่จะส่องเลขทะเบียนรถนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุตกเหวนี่ไม่รอดสักรายนะคะ ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้รอดทั้ง3รายเลยนะคะ ซึ่งเขา ขับรถส่วนตัวกระบะยี่ห้อนี้เลยนะคะที่เขามาเที่ยวกันนะคะเดินทางมาจากนครปฐมนะคะคือ รถกระบะยี่ห้อฟอร์ดนะคะหมายเลขทะเบียนนะคะ6กไก่ออ่าง5965กรุงเทพมหานครนะคะ6กไก่ออ่าง5965กรุงเทพมหานครนะคะบรรดาคอหวยนี่ ส่องเลยนะคะเพราะว่า เชื่อว่าเลขนี้ จะให้โชคนะคะเพราะว่าเขารอดปาฏิหาริย์นะคะรอดมาได้ แบบไม่น่าเชื่อนะคะ นี่เลยนะคะดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไปท่องเที่ยวขับรถ ไปก็ระมัดระวังนะคะเราไม่ชินทางนะคะยิ่งมืดค่ำนะคะยิ่งต้องระมัดระวังให้มากขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ